คะ นางกาดำโดนขู่ นางดำแจ๊ะโดนขู่นะคะ นะช่างศอกโดนขู่นะคะ นะคะ มึงคิดว่ามึงโดนขู่มึงก็ไปลงบันทึกประจำวัน มึงก็ไปแจ้งความ มันเกี่ยวอะไรกับยายทู่ นะ ผมถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับยายทู่ครับ อีบานะครับอีกระแหล่งตัวนี้ครับออกมาใส่ร้ายนะครับนะ ออกมาบิด ใช่ปะ อ้าวถ้ากูเออชื่ออีดามมึงก็ไปแจ้งความดิ จริงปะ เออมึงเกี่ยวอะไรยายทู่คือรับไม่ได้ไงสิ่งที่ยายทู่เนี่ยเอาความจริงมาตบหน้าไง นะ กูไม่ใช่เพื่อนยายทู่ ใช่ปะ อืม นะครับ กูไม่ได้เพื่อนยายทู่ เข้าใจปะ เออเป็นแค่คนรู้จักในโซเชียล เข้าใจไหมล่ะ แล้วเรื่องนี้นะ ถ้าไอ้ดำคิดว่ามันไม่ปลอดภัยก็ให้มันไปลงบันทึกประจำวันซะแจ้งความกูก็ได้ไป ไปอีบาน ไอ้ทู่ก็ออกมาพูดความจริงเพื่อให้สังคมของตาสว่าง เข้าใจปะเพราะมึงไปท้าทายเขาไง มึงหาตีนให้ตลอด หาตีนให้ลูกมึงตลอด หลายช่องก็พูดกันสองคนผัวเมียเขาก็พูดกัน ไม่ไปเล่น มาเล่นในขาหมูแค้นเหรอแค้นทนายต้มเหรอ ฮะแค้นทนายต้มเหรอ เอฟ ซี ฟังผมนะครับ สิ่งที่ยายทู่ออกมาพูดเนี่ย ก็เป็นสิ่งของยายทู่พูด สิ่งของช่องกู ก็คือสิ่งของช่องกูนะอียาน มันคนอย่าประเด็นกันมันคนละเรื่องกัน มึงอย่าไปโยงว่าสิ่งที่กูพูดมาจากยายทู่ยายทู่เอาเรื่องราวมาเกิดเอามาพูดจนทำให้เรื่องทุกอย่างมัน หลายๆช่องเอาไปเล่นกันอะไรกันอ้าวเขาพูดความจริงมึงรับไม่ได้ก็ไปแดกแฟบตายซะเวน จริงป่ะใช่ไหมล่ะ มึงรับไม่ได้มึงก็ไปแดกแฟบตายซะ จริงไหมนะ สิ่งที่ยายทู่เนี่ยคนอย่างยายทู่นะ ที่ผมดูดูมานะ แกจะโกหกหรือแกไม่โกหกอ่ะแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่แกพูดก็คือเรื่องจริง นะ เออ สิ่งที่แกพูดต่างๆมันคือเรื่องจริง แต่เอาเรื่องแต่เรื่องจริงของยายทู่มันทำให้แม่ลูกคู่นี้นะครับไม่พอใจ ช่องกูบอกว่านะช่องกูเนี่ย จะพูดอะไรจะคอนเทนต์อะไรก็ช่องกู ถ้าจะเล่นก็เล่นช่องกูอย่าไปโยงถึงยายทู่เขา ถ้ามึงคิดว่าอีดำไม่ปลอดภัยก็ไปแจ้งความซะเอาคลิปกูเนี่ยไปแจ้งความซะไป เพราะกูเล่านิทานเข้าใจปะ เออ มึงเคยเป็นห่วงลูกนอกไส้มึงมั้งปะ มึงเคยห่วงอีดำมั้งปะ ว่าอีดำมันต้องเจออะไร มึงอย่าลืมนะว่า อีดำมันอยู่ในพื้นที่ มึงอยู่ฝรั่งเศส คนที่โดนคืออีดำไม่ใช่มึง ในนิทานเรื่องนี้ อ้าวผมพูดถูกปะ พูดถูกไหม ทุกวันนี้คนที่โดนตีนคือดำไม่ใช่มึงหรอก มึงอยู่ต่างประเทศไง คนที่โดนคดีฟาร์ม คนที่โดนเรื่องราวต่างๆคือใครคือดำ นะครับ คนที่โดนคือดำ เข้าใจปะ ไม่ใช่มึงที่โดนนะ กูถามหน่อย กูถามมึงหน่อยนะ เอาฟังเป็นคนมาคุยกัน สมมติว่า สมมตินะ สมมติว่าพ่อมึงถูกใส่ร้าย สมมตินะอีบาน สมมติว่าพ่อมึงถูกใส่ร้ายหรือพี่น้องมึงถูกใส่ร้าย หรือ พ่อมึง ทำผิดแล้วมีคนไปร้องเรียน ทำให้ติดคุกเนี่ย มึงจะโกรธแค้นแทนพ่อกับพี่มึงปะ สมมตินะนี่สมมตินะ เออกูถามแค่นี้แหละ เอาความเป็นจริงมาคุยกัน ถ้าพ่อมึงโดน ถ้าพ่อมึงโดนหรือ ใครโดนพี่น้องมึงโดนเนี่ยมึงจะแค้นไหมล่ะ มึงก็ต้องแค้น มึงจะบอกว่ามึงไม่แค้นนะ ถ้ามึงบอกไม่แค้นมึงก็เนรคุณแล้ว มึงไม่ได้รักพ่อรักแม่มึงหรอก จริงป่ะ มึงไม่ได้รักพี่รักน้องหรอกทุกวันนี้มึงก็ไม่รัก เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น สิ่งที่กูออกมานั่งเล่านิทานเนี่ย นะครับ เขาไม่โอเคกับไอ้ดำ และชาวบ้านหลายคนเขาไม่โอเคกับไอ้ดำ ก็เดินทางไปไหนก็ให้ระวัง กูไม่ได้ข่มขู่กูเตือน เตือนด้วยความหวังดี นะ เข้าใจปะอีบาน กูเตือนด้วยความหวังดี มึงคิดว่าครอบครัวเขาติดคุกเนี่ยมึงคิดว่าครอบครัวเขาจะดีใจเหรอ ครอบครัวเขาต้องมาสรรเสริญอีดำเหรอสรรเสริญอีดำไปช่างซอกเหรอ ถามแค่นี้มึงตอบกูได้สิ เอาหลักความเป็นคนมาคุยกันอะ ฮะ ครอบครัวชาวบ้านที่เขาโดนติดคุกเนี่ยในคดีเปาแหว่งเนี่ย และอีกสองคนกำลังจะโดนเนี่ย มึงคิดว่าเขาต้องมาสรรเสริญอีดำที่จะเอาเขาติดคุกเหรอเขากำลังติดคุกนะ เขาต้องมานั่งสรรเสริญอีดำเหรอ ฮะ เขาก็ต้องโกรธต้องแค้นเป็นธรรมดา จริงป่ะเป็นกูกูก็แค้น พูดถูกต้องไหมครับ เออฝากไว้คิดพิจารณาด้วย มึงอย่าไปโยงหายายทู่ ยายทู่ช่องยายทู่คือช่องยายทู่อันนี้คือช่องของกู มึงอย่าไปโยงกันกูเพื่อนยายทู่ยายทู่ นะ เพราะฉะนั้นช่องใครก็วิเคราะห์ตามใครกูก็ไม่เคยเข้าไปก้าวก่ายช่องใครยายยายทู่เขาจะไลฟ์สดช่องเขากูก็ไม่เคยไปก้าวก่ายอันไหนที่ดีกูก็นำมาเสนออันไหนที่เป็นกระบอกเสียงกับชาวบ้านได้กูก็นำมาเสนอ ในช่องของกู แล้วคนอย่างกูไม่เคยทำร้ายชาวบ้าน จำเอาไว้ คนอย่างกูไม่เคยคิดที่จะทำร้ายชาวบ้าน เลย ไม่เหมือนมึง กับไอ้โล้น ไอ้ช่างซอกอีดำ ที่ไปร้องเรียนชาวบ้าน จอร์จมันรู้ดี ใช่ปะ อืม ผู้ช่วยจอร์จเขารู้ดีว่าพวกมึงเอาชั่วระยำตำบอลแค่ไหน ไอ้สิ่งที่ผู้ช่วยจอร์จถอยออกมาเพราะมึง มึงมันระยำเกิน มึงเอาแต่คอนเทนต์มึงไม่เอาพวกไม่เอาฝูง อย่างจอร์จเนี่ยมึงก็ไม่เอามัน เข้าใจปะ เพราะที่แปลงนั้นมันเป็นที่ของครอบครัวจอร์จมัน ของไอ้ไหลมึงจะเอาฟาร์มแก้แค้นไอ้ไหล มึงไม่เอาพวก ว่าผลมันตามมายังไง ทั้งทางที่ดำแจ๊บรู้อยู่ในใจ จริงปะ เออ ฝากไว้คิดมึงตอบกูให้ได้ก่อนเถอะทุกๆอย่างเนี่ยแต่หลายคนถามมึงไม่เคยได้คำตอบอีสัตว์อมบิด อีเวตอะไร นะครับ อืมผมถามทุกคนแค่นี้แหละว่า ถ้าครอบครัวทุกคุณน่ะ โดยดำ ร้องเรียนทำให้ติดคุกเนี่ยพวกคุณจะโกรธปะ ขนาดกูร้องเรียนอีดำอีดำยังโกรธกูเลยเอาแค่นี้พอมึงตอบกูให้ได้ก่อน จริงไหมยาน ขนาดกูร้องเรียนอีดำอีดำยังโกรธกูมาด่าลูกกูลูกกูตั้งชื่อหมาเลยมึงคิดแค่นี้แหละแล้วมึงคิดว่า ชาวบ้านที่ถูกอีดำร้องเรียนถูกมึงร้องเรียนเขาจะไม่โกรธเหรอ มึงไม่ดูเลยอีดำหน้าชี้หน้าด่ากูต่อเจ้าที่ขึ้นบุกไปลงพงลงพัก มึงเห็นปะล่ะ อีดำยังโกรธเลย จริงไหมนับภาษาอะไร พูดถูกไหมล่ะ เออมึงตอบเฮียอะไรไม่ได้หรอกอีบานอีเวนอีควาย อีแก่กะโหลกกะลาอีหน้าส้นตีน